สวัสดีค่ะ กลับมาพ้อกับยายหมีอีกแล้วค่ะพี่น้อง มื้อนี้ยายหมีได้เป็นตำใส้ตันค่ะพี่น้องค่ะ ตำใส้ตันเผ็ดๆแซ่บๆคือเก่าค่ะพี่น้อง ส่วนผักมื้อนี้ยายหมีก็ได้เป็นอ่าหน่อไม้ต้มค่ะพี่น้องค่ะ อ่ามะระขี้นกค่ะ แล้วก็แตงกวาค่ะพี่น้อง แครอทค่ะ แล้วก็หอมแดงค่ะพี่น้องค่ะ ข้าวปุ้นมาหน่อยหนึ่ง มาค่ะพี่น้องแซ่บๆนำกันค่ะ โอ้ยแมงวัน ยังบ่ทันได้กินอยู่ก็มาแล้วแมงวันก็ได้ มามาค่ะแซ่บๆนำกันค่ะ ยายหมีขออนุญาตใช้มือค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ จี๊ดจ๊าดได้ใจคักค่ะพี่น้อง พี่น้องทางบ้านได้หยังกินกันค่ะมื้อนี้ มาเด้อค่ะ มากินตำใส้ตันนำกันค่ะพี่น้อง เผ็ดแบบจี๊ดจ๊าดคักเลยค่ะ กินไปคำใดก็ฮือฮืออยู่ค่ะพี่น้องแซ่บหลายค่ะ ไส้นี่บ่เหม็นคาวค่ะพี่น้อง บ่คาวบ่กุยค่ะ เพราะว่า ยายหมีล้างทำความสะอาด ล้างหลายน้ำค่ะพี่น้องค่ะ แล้วก็เอาไปต้มใส่สมุนไพรค่ะพี่น้อง ก็สิเป็นข่าตะไคร้ใบบักกูดค่ะพี่น้องค่ะต้มใส่ ก็สิมีกลิ่นหอมของสมุนไพรค่ะพี่น้อง คำใหญ่ๆเลยค่ะพี่น้อง สิหลมปากบ่ล่ะพี่น้อง เอาออกก่อนค่ะ ข้าวปุ้นมาหน่อยหนึ่งค่ะพี่น้อง ข้าวปุ้นนี่เป็นข้าวปุ้นเหลือมื้อวานนี่ค่ะ เส้นเพิ่นเลยขาดค่ะพี่น้อง ยายหมีเหยาะใส่น้ำปลามาค่ะ ข้าวปุ้นเส้นสดเนาะค่ะ เอาไว้คืนหนึ่งก็เส้นเริ่มขาดแล้วค่ะพี่น้อง อู้ แซ่บค่ะพี่น้อง เอาคำสุดท้ายค่ะพี่น้อง ไปแล้วค่ะ อู้ เผ็ดค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้ก็น้ำตาพาหน่วยอีกคือเก่าค่ะพี่น้อง เทิงเผ็ดเทิงแซ่บค่ะ ค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้ถ้ายายหมีกินบ่สุภาพกินบ่มาม ยายหมีก็ต้องขอโทษขออภัยค่ะพี่น้องค่ะ แซ่บหลายค่ะ แล้วก็ก่อนจากกันมื้อนี้เนาะค่ะ ยายหมีก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง สุผู้สุคนเด้อค่ะ มีสุขภาพที่แข็งแรง อย่าเจ็บ อย่าไข้ ร่ำร่ำรวยรวยกันทุกคนค่ะพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ